ทุกคนน่ะเชื่อไหมครับว่าปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริง ในวันหนึ่งที่ผมน่ะเบื่อไม่มีอะไรทำเครียด ผมก็เลยทำการกดหมาป่าเดียวดายมาเกมหนึ่ง ผมนั้นกะว่าจะกดแบบโซโล่แต่ผมเผลอกดแบบทีม เราก็ไม่เป็นไรเล่นทีมก็ได้ และแล้วเกมของเราก็เริ่มขึ้น ผมทำการลูดหัวไปหนึ่งราย และเขาก็โดนเข้าหัว ผมกำลังจะวิ่งไปซ้ำแหละ แต่ว่าเพื่อนของผมนั้น last kill ไป เราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอก เราเป็นทีมเดียวกัน last kill กันได้ ผมก็เลยทำการวิ่งไปลูดหัวตัวที่2แล้วก็นั่งตั้ง ice wall และหลังจากนั้นทุกอย่างก็ดูปกติดี แต่สิ่งที่มันเริ่มไม่ปกตินะใกล้จะเริ่มขึ้นในตอนนี้ต่างหาก ตอนนี้เพื่อนของผมเขาก็เปิดไมค์มาและเขาก็พูดอะไรประมาณกับว่า เราจะยิงหัวเขา ผมก็ตกใจ แล้วก็คิดว่าเพื่อนของเราต้องเก่งมากแน่ๆเลย เราเลยวิ่งมาทำการยิงหัวศัตรู และแล้วเขาก็ยังไม่ตายเราเลยเข้ามาในโคโน่และทำการฆ่าเขาทันทีแล้วก็ตั้ง ice wall แต่จู่ๆสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นครับผมและนั่นก็คือเพื่อนของเรานะ AFK ยังไงล่ะ โดนฆ่าตายไปแล้ว AFK งั้นเหรอ เราก็ตกใจ แต่สิ่งที่เขาพูดขึ้นมาก่อนที่จะ AFK แหละทุกคน เขาบอกว่า โอ้ กูตายแล้ว กูไม่เล่นแล้ว ก็ประมาณนั้นแหละครับผม และหลังจากนั้นเขาก็หายไปจากเกมนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีในสถานการณ์แบบนี้ แต่ผมก็ทำการตั้งสติแล้วก็สู้กับศัตรูอย่างจริงจัง และผมก็ชนะครับผมในเกมนี้ แต่ว่าเลือดของผมน่ะเหลือแค่ 6 แต่ยังไงเราก็ต้องสู้สิ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหนนะเราก็ต้องใจเย็นๆแล้วสู้ ตอนนี้นะเราอยู่คนเดียว ศัตรูของเรานะมี2คน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนหรืออะไรยังไง เราก็เสียเปรียบอยู่แล้วแหละ และตอนนี้นะสิ่งนั้นก็มาแล้วแหละครับ ศัตรูของเรานั้นได้ทำการซื้อ AWM มานั่นก็คือปืน sniper ยังไงล่ะทุกคน ทีนี้เราจะทำยังไงดีล่ะ ฮะ ไม่นะทำการยิงไป1เม็ดแล้วโดนสวนกลับมาและหลังจากนั้นจอผมหลอน ก็เลยทำให้ผมโดนฆ่าในทันทีครับผม และตอนนี้ศัตรูของเราเขาก็ยืนนิ่งปกติ เราก็โอเคเลย เกมนี้แหละเราจะสู้ให้จริงจัง เราจะต้องชนะให้ได้ มันก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนของเราหลุดไปแล้วหรือออกไปแล้ว เราจะแพ้ซะหน่อย เราต้องสู้สิ รายที่หนึ่งจังหวะนี้ผมก็ทำการยิงแต่ว่านะ รู้สึกว่าพวกเขาน่ะเคลื่อนที่กันเก่งมาก ผมเลยยิงสไนไม่โดน และหลังจากนั้นผมก็โดนเขาฆ่า แล้วเขาก็ทำการแอคผมอย่างเต็มๆพร้อมกับกดท่าหัวเราะ และสงครามก็เริ่มขึ้นนะตอนนี้แหละครับผมคนดู เพราะว่าเขาทำการกดท่าหัวเราะใส่ผม และเขาก็รู้แล้วแหละว่าเพื่อนร่วมทีมของผมน่ะ AFK ไปแล้ว ผมคงต้องแพ้พวกเขาแล้วก็ยอมให้พวกเขาแอคผมงั้นเหรอ ไม่ได้สิ เราต้องสู้ เราต้องสู้สิทุกคน จังหวะนี้แหละผมก็ทำการหยิบซองควงมา แล้วก็เตรียมสู้กับเขา รายที่1มา เอาไปกินซะ2เม็ดแต่ไม่ตาย อีก2เม็ดยังไม่ตาย นี่มันอะไรกัน โอเคเลยตั้งไอวอลทีนี้ก็นะ ต้องตายสิ เข้ามาข้างในโคโน่ เราต้องวนหน้าจอสู้กับเขา ยังหรอก เรายังไม่แพ้ตรงนี้หรอก รายที่1เรียบร้อย ออกมารายที่2เรียบร้อย นี่ไงล่ะ ฉันบอกแล้วว่าฉันน่ะ จะต้องทำให้ได้เลยกับสิ่งนี้ ต่อให้เราเครียดขนาดไหนหรืออะไรเกิดขึ้น เราก็ควรจะใจเย็นๆไว้ก่อน เราถึงจะชนะยังไงล่ะทุกคน ตอนนี้นะศัตรูของเรา เขาอยู่กัน2คน และเขาก็จะลุมผมอย่างแน่นอน เพราะว่าเมื่อกี้ผมชนะเขาไป1เกม เราก็ต้องระมัดระวังอย่างมาก ลบยิงมันสิ ฉันน่ะจะต้องทำได้ ยิงมัน แล้วก็เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ อีกตัวหนึ่งผมเชื่อว่าเขาต้องมาหาอย่างแน่นอนในขนาดนี้ เพราะเขาต้องด่ากันอยู่ว่ามันจะตายแล้ว ทำไมมึงไม่เข้ามาล่ะเฮ้ย และตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันมาแล้วทุกคน แต่ว่ามันสายไปแล้วแหละที่จะเข้ามาตอนนี้นะแล้วก็เจอกับพลังของสกายเลอร์แล้วก็ตายครับผม และนี่แหละคือพลังของฉัน ถึงฉันน่ะ เพื่อนของฉัน จะเป็นเด็กน้อยแล้วหายไป แต่ยังไงฉันน่ะ ก็ยังต้องสู้สิ ฉันจะสู้นะ โอเค และตอนนี้เราก็อยู่ในรอบที่4กันแล้วนะครับ คือมันเป็นรอบที่เท่าไหร่วะเนี่ยทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ก็คือถ้าเกิดว่าตอนนี้นะผมชนะอีก1เกม เราก็จะได้ชนะกันแล้วแหละทุกคน แต่แล้วศัตรูของเราเขาก็ออกปืน MP40 มาเพราะมันจะยิงระยะไกลไม่ได้ เราก็เลย โอเค MP40 เราก็เล่นได้ ต้องสู้สิ และแล้วผมก็ทำการลูดไป2รอบ แต่ว่าเนื่องจาก MP40 น่ะ เป็นปืนที่เราเล่นไม่เก่งยังไงล่ะ เราก็เลยโดนฆ่าไป และศัตรูก็ยืนนิ่ง เราก็ไม่มีปัญหา เราจะต้องสู้ต่อสิ ถึงปืนนี้จะเป็นปืนที่เราเล่นไม่ถนัด แต่มันก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยเล่น ฉันน่ะจะต้องรอดให้ได้เลย ในภารกิจครั้งนี้ของฉัน เอาล่ะ จังหวะนี้ผมจะทำการดักรอแบบนี้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมทำการวิ่งออกไปนะผมคงต้องตาย ผมก็เลยทำการดักรอ แต่ตอนนี้นะศัตรูโยนแฟลชฟีดมาก็คือระเบิด เราก็รอ แล้วก็เตรียมตัวลูดแต่แล้วผมก็โดนลุมลูดพร้อมกับ ยืนแอคใส่อย่างเต็มๆ และนี่นะก่อนที่เขาจะแอคเขาได้ทำการกดท่าใส่เราด้วย ไม่สิเขาทำการซ้ำศพเราแบบหลอกซ้ำ ตอนนี้นะสกอร์ของเราก็อยู่ที่ 4-4 กันแล้ว นี่ละเหรอจะเป็นจุดจบของเรานะเราต้องมาแพ้ในตอนจบอย่างนี้เหรอ ไม่ได้สิ ฉันนะจะต้องชนะให้ได้เลย ตอนนี้การต่อสู้ของเราก็จะเริ่มอย่างจริงจังกันแล้วในรอบสุดท้ายศัตรูของเรานะมีอยู่2คน มันวิ่งมาแล้วเราก็ยิงหัวมันพร้อมกับ Desert อัดตัวมันเพราะว่าเรารู้ว่าเมื่อกี้เราให้เขาไป2เม็ด อีกเม็ดหนึ่ง Desert ต้องตายอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่ตายด้วยเม็ดสุดท้าย Desert ของเราแล้วก็ เราคงจะต้องซวยสินะแต่เมื่อกี้เขาตายครับผมแล้วเราก็มายิงศัตรูตัวที่2อย่างจริงจังโดยที่เรานั้นยิงได้และเราก็ชนะครับผมนี่แหละเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริงไม่ใช่ว่าเพื่อนร่วมทีมของเรานั้น AFK แล้วเราจะแพ้เสมอไปครับผมที่เราต้องทำเนี่ยมันก็คือการใจเย็นๆและเตรียมตัวสู้ครับผมแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเม้นต์มาคุยกันด้วยนะครับเอาละไปละบ๊ายบาย